สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ วันนี้สวนหลังบ้านไม่มีอะไรจะลงเนาะ เพราะว่าฝนมันตกทั้งอาทิตย์เลยนะคะ เราก็จะมาอัปเดตสั้นๆ ให้ดูว่าสวนหลังบ้านทำอะไรยังไง วันนี้ก็เหมือนเดิม ฝนตกอากาศก็ครึ้มๆ แบบนี้นะคะ ไปไหนมาไหนก็จะลำบากเนาะ อากาศก็จะหนาวๆ ออกไปก็จะเปียกฝนนะคะ เราก็ขี้เกียจเอาภาพหน้าบ้านมาให้ชม ดูแต่สวนหลังบ้านนะคะ วันนี้มาดูหน้าบ้าน <coughs> หน้าบ้านเราก็จะประมาณนี้นะคะ ฝนตกคนก็ไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ วันนี้วันอังคารนะคะ วันนี้เป็นวันอังคาร เมื่อวานวันจันทร์ก็ตกทั้งวัน คิดคอนเทนต์ไม่ออกก็เงียบไป วันนี้ก็ตก ตกเหมือนเดิมเนาะ ก็จะไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร นั่งเฝ้าหน้าบ้านวันนี้นะคะ เลื่อนมาหน้าต่างนี้สิ นี่ก็ฝั่งนี้เนาะ บ้านลุงเขา บ้านลุงเขาก็จะมี campervan ไว้ไป holiday เวลาไป holiday ก็จะมีบ้านรถแบบนี้นะคะ ถ่ายไม่ได้เพราะว่าต้นไม้บ้านเรา ต้นไม้บ้านเราสูงและบังหมดแล้วนะคะ รู้สึกจะบังหมดแล้ว นี่ดู หน้าบ้านเราก็จะประมาณนี้ หน้าต่างเรา เอาให้ชมว่ามีรถผ่านหน้าบ้าน นี่เลย รถเล็กเรา รถเล็กไว้ไม่เปลืองน้ำมันนะคะ ให้ดูภาพวิวตรงนี้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะลงนะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ มีรถวิ่งผ่าน ไม่ได้ออกไปข้างนอก อากาศมันเย็นมันหนาวเนาะ แล้วก็ออกไปมันก็ไม่มีอะไร นอกจากที่จะไปส่งลูกไปโรงเรียน ไปซื้อกับข้าว ไปทำงาน ช่วงนี้เราทำงานแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ เราทำงานแค่ พูดผิด เราทำงานแค่ศุกร์เสาร์ เราก็ไม่ได้ไปไหน วันอาทิตย์ก็จะไปบ้านญาติบ้างนั่นนู่นนี่ จันทร์อังคารก็จะชีวิตปกติเนาะ ลูกไปโรงเรียนอยู่บ้าน ทำงานบ้านวนไป ทำสวนวนไปประมาณนี้นะคะ แล้วมันไม่มีอะไรให้ลงช่วงนี้ นอกจากที่จะรอหิมะนะคะ รอหิมะลงอีก เราก็มาอัปเดตสั้นๆ ให้ดูเนาะ หน้าบ้านเรา ขี้เกียจออกไปหลังบ้านแล้วฝนตกมันหนาว นี่ ก็จะมาหา เป็นคลิปที่ขี้เกียจมากเนาะ เป็นคลิปที่ขี้เกียจมาก ขอโทษด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะมาอัปเดตอะไรให้ดู อันนี้ไปสั้นๆ ก่อนเนาะ เพื่อให้หายคิดถึงเรา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุก Subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้สวนหลังบ้านนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า